สวัสดีพี่ซีค่ะแม่แหววค่ะคลิปผ้าไหมด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ มีอยู่ มีอยู่จ้า ไม่มีอยู่ จ้า ซื้อไก่ทอดให้ดูดิ ขอบคุณพี่ทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะแม่แหวว ฝากคลิปผ้าไหมทอผ้าไหมด้วยค่ะ ตอนนี้แม่แหววทอลายหมี่อยู่ ก็จะจะดูช้าหน่อยค่ะ เพราะว่าต้องเรียงลำดับลายหมี่ให้ตรงด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านแม่แหววมีบุญบวช <laughs> สักบ่ายสี่โมงก็จะแห่นาคค่ะ แม่แหววก็เลยอัดคลิปผ้าไหมก่อน จะได้ส่งงานพี่ยูค่ะ ประมาณบ่าย บ่ายสามบ่ายสี่ค่ะ จะแห่นาค ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววด้วยค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปผ้าไหมให้ย้อนหลัง ไลฟ์สดก็ยังชมให้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ คลิปนี้สั้นๆค่ะ แม่แหววฝากพี่ทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้ไม่ใส่เสียงพิณ เพราะว่าแม่แหววอยากให้พี่ ชมบรรยากาศทอผ้าไหมแม่แหววแบบแบบบ่ต้องใส่เสียงพิณนะคะ จะได้ฟังเสียงกระสวยและเสียงผ้าไหม แบบ แบบเต็มที่ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจ ด้วยค่ะที่ชมคลิปผ้าไหมให้แม่แหววค่ะ ทอหมี่ก็ต้องแกะลายเส้นหมี่ให้ตรงเส้นเกล็ดหมี่ด้วยค่ะ ไม่งั้น ลายออกมาไม่สวย อย่าไม่ให้เกล็ดหมี่เกล็ดไหมแตก ค่ะ อันนี้เป็นความสามารถ เป็นความสามารถเฉพาะตัวค่ะ ขอบคุณพี่ที่ชมคลิปผ้าไหม ให้แม่แหววค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปผ้าไหมให้แม่แหววค่ะชมย้อนหลังให้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ แดดร้อนมากเลยค่ะ
ยาสูบแม่เจ้โอ้สนาย
เดี๋ยวแม่แหววไปขายของก่อนเด้อค่ะ
เร็วเงินมาล่ะ
นี่ยังไง
เงิน
เล่นได้
คือคนเฒ่าอะไรผมอยู่มาก่อน
เออเขาคุณหนาหอนเต็มประตูแล้วว่าบัดนี้
ก้อนก้อนดีๆได้ไหม
โอ้ยบ่ว่าแล้ว
น้ำก็น้ำจัดว่างั้น
ยางขึ้นยางสามเก้าหำบกเหือว่ะ ยางสามเก้าหำบกเหือว่ะ มันนอนเนี่ย เจ้าเงินกันมูกันเราเลย
มวน
อยู่ว่าไปจับป้ามัน
ไว้บ่เหลือแล้ว
โอ้
แค่ต้องยาวเลย ฮะ
ได้สิคะ
จับป้าเนี่ย
งานบวชดีว่า
โอ้โอ้โอ้ยโม่
ประมาณคำนะ
ขอบคุณที่ที่ให้กำลังใจแม่แหววอยู่ด้วยค่ะ ค่ะเย็นนี้ก็จะมีการแห่กลองยาว ค่ะ ถ้ายังไงแม่แหววจะได้ อัดคลิป แห่แห่นาคให้ดูเนาะค่ะก็ ปิดปิดเพลงก็ได้ค่ะ ขอบคุณพี่ที่ให้กำลังใจแม่แหววด้วยค่ะ แม่แหววไม่มี ทำคลิปก็จะมีแต่คลิปทอผ้าไหม แล้วก็ไลฟ์สดก็จะมีแต่ ทอผ้าไหม พี่ก็ยังมาชมให้ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ ค่ะแม่แหววฝากคลิปผ้าไหมด้วยค่ะ ขอบคุณพี่ที่ชมคลิปผ้าไหมให้แม่แหวว ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ